นี่คือการสอนวิธีใช้กระเป๋า D ของคุณ D-Wallet เป็น Wallet ที่กระจายอำนาจสู่โลก DeFi ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีซื้อโทเค็นด้วยบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตของคุณ เปิดบัญชีของคุณ แล้วกดปุ่มซื้อ จากนั้นจะแสดงตัวเลือกต่างๆ แก่คุณ ซึ่งคุณสามารถซิงค์บัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตของคุณ เพื่อซื้อโทเค็นและรับโดยตรงในกระเป๋าเงินของคุณ มี Y Torrance ONRAMPER และฝากอีเธอเรียมของคุณโดยตรง ในวิดีโอนี้เราขอแนะนำ TRANSAK คลิกที่ TRANSAK รอมันโหลด และจะแสดงหน้าการชำระเงิน โดยที่ท่านต้องกรอกรายละเอียดของท่าน เช่น คุณจะใช้สกุลเงินใดในการซื้อโทเค็นของคุณ ตรวจสอบรายละเอียดบัตรเครดิตของคุณ และป้อนข้อมูลที่จำเป็น ใส่จำนวนสกุลเงินและโทเค็น กดซื้อเลย มันจะประมวลผลไปยังธนาคารของคุณ หลังจากชำระเงินเสร็จแล้วคุณจะเห็นโทเค็นที่ซื้อในภาพรวมสินทรัพย์ของคุณใน D-Wallet สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมข่าวสารอัปเดต และข้อเสนอพิเศษ เยี่ยมชมเราได้ที่ กระเป๋าสตางค์ดีแดชไทยเอา